ด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการสองพี่น้องชอบต่อLego วันนี้ผมจะนำมาชุดแหละชุดLego betman 2นะ เรามาดูตัวละครหลักของใน
ค่อยถือกล้องให้นะ
ตัวละครหลักของเรื่องนี้นะ นี่นะแบ็กแมนนะแบ็กแมนชุดแตกต่างกับภาคแรกมาก ส่วนนี่ก็เป็นประธานาธิบดีในเรื่องของแบ็กแมนนะ อาวุธของเขาก็เป็น
นะผมค่อยถือกล้องจับให้
เนี่ยอาวุธของแบ็กแมนอาวุธของท่านประธาน จิมประธานจิม วางลงไป เห็นว่า ไอ้นี่
เทศมนตรีจริง
ไอ้แตกต่างจากของเก่ายังไงอันเนี้ยเพราะอันนี้เป็นของภาคแรกนะ ไอ้ชุดแบ็กแมนตัวเนี้ยเป็นของภาคแรก เนี่ยไอ้รถตัวเนี้ยเป็นของแบ็กแมนภาคแรก ส่วนอันนี้เป็นสิ่งที่สร้างมาจากภาค2แต่ยังไม่ถูกออกมาใช้นะ จะเห็นว่าทำไม ถึงต้องมีเชือกอยู่ข้างหลัง คงมองไม่เห็นเชือกนะ นี่นะมองไม่เห็นเชือกนี่เชือกอยู่นี่นะ ว่าทำไมมันถึงมีข้างหลังไงเดี๋ยวนี้ไว้จะไว้คราวหลังนะนี่จะไว้ตอนท้ายคลิป โอเคนะ ส่วนหนุ่มแบ็กแมนเนี่ยก็จะต้องนั่ง นี่นั่งได้ถึง2คนนะ เดี๋ยวผมเอาอีกคนนึงมาก่อน แป๊บนะ นี่ผมจะเอาโรบินมานั่งเป็นข้างหลังด้วย
ใครๆก็ต้องรีบมา
ลองนั่งดูว่าจะนั่งได้ไหม
ธันวาคมนี้ ขอบคุณสำหรับ
นั่งลงไป
แพงแน่เลยอะ แว่นกันแดดเซลล์ 50% ดีใจจังเลยครับ ที่แนนชอบ
นี่นะ
กรอบแว่นตาก็เซลล์ด้วยนะ ที่แว่นท็อปเจริญถึง 31 ธันวาคมนี้
โรบินฝากหน่อย
บะหมี่ร้อนๆแบบนี้ถ้าใส่ไข่ต้มด้วยทั้งอิ่มทั้งอร่อยเลยนะ สูตรเนี่ย
เคล็ดลับความอร่อยค่ะ
ติดลงไป
เว่นกับบะหมี่ถ้วย
ติดลงไปนะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
จะเห็นว่าพี่ผมมาหยิบของนะก็ต้องขอให้ด้วย
ผู้หญิงมีหลายวิธีปรับแต่งรูปหน้าผู้เชี่ยวชาญพบนวัตกรรมกระชับ
โอเคนะ
ใหม่
นี่นะก็เป็นประธานเหมือนเดิมนะ ติดลงไป จะถามว่าประธานเป็นไงเอาประธานมาติดที่ เชือกตรงนี้นะ
เหมือนสไปเดอร์แมน
เห็นไหมเหมือนสไปเดอร์แมนเห็นไหมโอ้โอ้โอ้ นี้นะ ติดเชือกนี้ไว้ จะเห็นว่ามันจะใช้เอาไว้บินนะ ไว้ท่านประธานเอาไว้ท่านประธานบิน อย่าบังสิ นี่นะจะเห็นว่าท่านประธานจะลอยอยู่ เรามาดูจากมุมสูงกัน เรามาดูจากมุมสูง
เดี๋ยวถือให้
ไปเลย ไปหมอมวลชนดีกว่า ดูแลจริงจังราคาจริงจัง
มุมสูงนะฮะ นี่นะมุมสูงจะเป็นอย่างนี้นะ ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้นะ ข้างล่างจะเป็นอันนี้ข้างๆก็บินไปมาบินไปมา โอ้โอ้ อันนี้แบ็คไม่เกี่ยวนะไอ้โรบินนี่ไม่เกี่ยวนะ โรบินไม่เกี่ยว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ออกแบบเพื่อทำความสะอาดได้ทั่วถึงแม้ซอกฟัน
เออเลยถ่ายให้น้องป่าย